ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ้าว
ตอนนี้ทางคุณอานนท์ โลดทนงค์รองประธานสภาเกษตรกรคนที่1นะคะได้จะมาพูดคุยกับเราเรื่องของปัญหาราคาสับปะรดตกต่ำตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับรายการที่นี่เมืองสามอ่าวแล้วสวัสดีค่ะคุณอานนท์คะ
สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับคุณสุรางครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คุณเฉลียวด้วยครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับท่านครับเป็นไงครับราคาสับปะรดที่มันลงมาเยอะขนาดนี้เนี่ย4 บาทเนี่ย สาเหตุหลักๆเนี่ย นะฮะมาจากอะไรบ้างครับดูแล้วครับ
ครับ ก็จริงๆแล้วที่บอกว่า4 บาทจริงๆแล้ววันนี้คือเป็นราคาที่แผงคนกลางรับซื้อนะฮะแต่ว่าราคาของโรงงานเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่5 บาทกว่าๆถึง6 บาทเศษๆนะครับ ก็ทีนี้จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้ว เท่าที่ผมติดตามดู
อ่า
สื่อบางสื่อนะฮะที่เขียนไปบอกว่าจริงๆแล้วผลกระทบจากในเรื่องของแรงงานแต่จริงๆแล้วผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องแรงงานนั้นเป็นประเด็นหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องของราคา นะครับผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานนะครับก็จริงๆแล้วถ้าเราจะมองในภาพรวมเนี่ยนะครับวันนี้ คือเราต้องยอมรับนะว่าสับปะรดที่เราปลูกกัน นะโดยเฉพาะจังหวัดประจวบเนี่ยเราก็ปลูกกันค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่ามากกว่า ทั้งประเทศเนี่ยเรามีสัดส่วน ที่เป็นผู้ปลูกสับปะรดเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่า 50% ของทั้งประเทศ
อือฮึ
ครับ
ที่เราบอกว่าวันนี้ประจวบเราเป็นเมืองหลวงของสับปะรดนะครับ
ค่ะ อือฮึค่ะ
ทีนี้ปัญหาก็คือว่า ผลผลิตสับปะรดที่ออกมาตอนนี้เนี่ยคือพูดง่ายๆว่า ผมอยากจะมองว่าเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันค่อนข้างจะซบเซาเพราะสับปะรดเราเป็นพืช ที่ส่งออกคือพูดง่ายๆว่าผลผลิต 90% เนี่ยเราแปรรูปเราส่งออกไปขายยังตลาดต่างประเทศเป็นหลักนะครับ
อือฮึ ค่ะ
ครับ อ่า
ทีนี้แล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ปัญหาเรื่องของโควิดนะที่เกิดขึ้นเนี่ยอันนี้ก็มีผลกระทบก็ทำให้ตลาดเนี่ยนะครับมีการหดตัวลงไปนะฮะก็เห็นได้ว่ามันถ้าตลาดหดตัวลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับก็ทำให้ สับปะรดที่เราปลูกมีการส่งออกไปได้ปริมาณที่ไม่ได้เท่าเดิมนะอันนี้ก็มีผลกระทบกลับมายังโรงงานผู้ประกอบการแปรรูปนะครับก็ทำให้ลดกำลังการผลิตก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้มีสับปะรดส่วนที่ออกมาแล้วเนี่ยนะก็จะเหลือจากที่โรงงานผลิตหรือเกินความต้องการของตลาดก็เลยนำมาซึ่งปัญหาเรื่องของราคา
ครับ อืม
นะครับ
ครับปัจจัยในเรื่องของผลผลิตที่มากกว่าเดิมเนี่ยเป็นปัจจัยไหมฮะผลผลิตออกมาเยอะเนี่ยครับ
คือจริงๆถามว่าผลผลิตมากกว่าเดิมไหมจริงๆถ้าเทียบกับ ปีปกติเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมากนะนี่ผมพูดมวลรวมทั้งประเทศหรือแม้แต่ในจังหวัดประจวบ
อือฮึ
อืม
คีรีขันธ์ก็ตามนะฮะ
ค่ะ
แต่ทีนี้อย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นแล้วว่า ผล ตลาดเนี่ยนะฮะมันมีการ หดตัวลงไปนะฮะ เนื่องจากผลกระทบในเรื่องของโควิดหรือภาวะเศรษฐกิจโลกที่มันค่อนข้างจะซบเซาตรงนี้ก็ทำให้ตลาดหายไปเกือบครึ่งหนึ่งนะหรือหายไปส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
ก็เลยทำให้โรงงานเนี่ยก็ วางแผนการผลิตลดลงมานะครับเพราะฉะนั้นสับปะรดที่ออกเท่าเดิมเนี่ยนะฮะ ถึงแม้ว่าจะน้อยกว่าเดิมมันก็คือไม่สามารถที่จะ ผลิตเอาไปขายได้ทั้งหมดมันก็เลยมีผลกระทบกลับมาครับ
อืม อะไรคือ สิ่งที่เราจะทราบอย่างชัดเจนมีตัวเลขไหมครับว่าในเรื่องของการส่งออกมันลดลงจริงๆเลยเช็คได้จากทางไหนครับคุณ
คือจริงๆแล้วถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังกลับไปสัก 3 ปีเนี่ยก็จะเห็นว่าในส่วนของ
ครับ
ข้อมูลในเรื่องการ ส่งออกก็ดีหรือข้อมูลในส่วนของโรงงานผู้ประกอบการแปรรูปเนี่ย
อืม
คือมวลรวมทั้งประเทศที่ผลิตสับปะรด ที่เอาสับปะรดจากในไร่ที่เป็นผลสดเอาเข้าไปสู่โรงงานในปีก็อยู่ประมาณตัวเลขกลมๆก็อยู่ประมาณสัก1 ล้านตันเศษเท่านั้นเอง
ค่ะ
อืม
นะหรือบางปีอย่างปีนี้ไม่ถึง1 ล้านตันที่จะสิ้นสุดลงไป นะซึ่งจากอดีตนะฮะคือจากอดีตเนี่ยเราเคยรับสับปะรด คือผลผลิตจากในไร่เนี่ยปีหนึ่งถึงเกือบ2 ล้านตันแล้วก็ส่งออกไปขายได้เกือบทั้งหมด แต่ช่วง3 ปีหลังเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลขลดลงมาเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของโรงงานผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะทราบข้อมูลดีนะ
อืม
เพราะว่าตลาดเริ่มมีปัญหานะครับเริ่มหดตัวลงมาครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
อย่างนี้สมมุติว่าวันที่3เนี่ยไม่ต้องสมมุติแหละนะฮะวันที่3นี่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่านชาตรีเนี่ยจะเชิญมาประชุมหลายฝ่าย ในส่วนของทางสภาเกษตรกรเนี่ย จะเสนอทางออกอย่างไรบ้างครับ
คือจริงๆในเรื่องของการเสนอทางออกเนี่ยนะครับก็เรียนกันตามตรงนะว่าเราคงต้องมาดูว่าปัญหาคืออะไร
อืม
ถ้าปัญหาคือว่าวันนี้เนี่ย โรงงานไม่สามารถที่จะรับผลผลิตที่มีอยู่ได้ทั้งหมด นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนที่เหลือเนี่ยเราคงจะต้องมาพูดคุยกันว่าตัวเลขที่คาดว่าจากนี้ไปเนี่ยนะจนถึงสิ้นฤดูการเก็บเกี่ยวซึ่งอาจจะอยู่ประมาณช่วงของกลางปีหน้าเนี่ยนะฮะอันนี้คือฤดูกาลของสับปะรดที่จะเก็บเกี่ยวกันเพราะฉะนั้นในส่วนที่เหลือตรงนี้ถ้าโรงงานไม่สามารถที่จะผลิตได้ทั้งหมด หรือตลาดไม่สามารถที่จะรองรับได้ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เราคงจะต้องมาหาวิธีการว่าส่วนเกินเราจะแก้ไขปัญหากันอย่างไรนะอันนี้ประเด็นที่1นะครับ
อืม ครับ
ส่วนประเด็นที่2เนี่ยนะครับ ในเรื่องของราคานะครับก็ผมคิดว่าการลงราคาไม่ใช่เป็นวิธีการแก้ปัญหา นะถึงแม้ว่าวันนี้เนี่ยคือการที่ลงมาในราคารับซื้อ จริงๆแล้วต้นทุนของเกษตรกรเนี่ยก็อยู่ประมาณ4 บาทเฉียดๆกับ5 บาทตีว่า5 บาทเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าโรงงานลงมาซื้ออยู่ที่6 บาทวันนี้นะ6 บาทแล้วก็แนวโน้ม นะฮะผมไม่มั่นใจว่าอาจจะลงไปถึง5 บาทแต่ว่า แผงคนกลางที่รับซื้อส่งโรงงานเนี่ยตอนนี้อยู่ที่4 บาท4 บาทกว่า
อืม
อันนี้ก็คือต่ำกว่าต้นทุนการผลิตละ นะเพราะฉะนั้นถามว่าการที่ลงราคาลงมาได้ระดับนี้เนี่ย คือมันก็เหมือนกับ เกษตรกรเองก็ได้รับผลกระทบแน่นอนเพราะฉะนั้นในเรื่องของราคาเนี่ยคิดว่าคงจะต้องมีการ ยืนราคานะอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือให้เกษตรกรอยู่ได้แต่ว่าปริมาณจะรับได้ทั้งหมดหรือไม่ นั่นเป็นอีกกรณีหนึ่ง หรือปริมาณที่ส่วนเหลือเนี่ยนะครับ
ครับ
รัฐจะเข้ามาบริหารจัดการยังไงนะฮะแต่ถ้าเราปล่อยให้ราคาลื่นไหลลงไปเนี่ย
ครับ
เราเชื่อว่ามันเกิดผลกระทบแน่นอน โดยเฉพาะจังหวัดประจวบเราก็จะเดือดร้อน แล้วก็เรามีสับปะรดครึ่งหนึ่งของประเทศ เพราะฉะนั้นถ้าประจวบล่มเนี่ยก็คือราคาทั้งประเทศก็ล่ม
อืม
แล้วก็สับปะรดก็เป็นพืชที่ทำรายได้เข้าสู่ประเทศปีเกือบ 30,000 ล้าน นะเพราะฉะนั้นมูลค่าของการส่งออกตรงนี้เนี่ยเราก็ เป็นห่วงนะว่าเราก็จะหายไปนะ
ครับ
ก็ในฐานะที่เราเป็นผู้ส่งออก เขาเรียกว่ามีส่วนแบ่งตลาดของสับปะรดกระป๋องหรือน้ำสับปะรดเนี่ยเป็นที่หนึ่งของตลาดโลก โอกาสที่เราจะสูญเสียความเป็นหนึ่งเนี่ยก็มีโอกาสสูงมากครับ
อืม อ๋อถ้าเราไม่มีสินค้า
ครับ
นะฮะ
ครับ
อย่างนี้ใครจะเป็นคนไปคุยให้นะฮะว่า แผงจะซื้อในราคาที่สูงกว่านี้ได้เนี่ยแล้วโรงงานจะรับซื้อในราคาที่สูงกว่านี้ได้เนี่ย
คือผมว่าเรื่องของแผงเนี่ยมันคงเป็นปลายเหตุมากกว่า
อืม
แต่จริงๆแล้วคืออย่างที่ผมเรียนว่าวันนี้เนี่ยเราคงจะต้องคุยกันนะในส่วนของผู้ประกอบการโรงงานเอาแล้ววันนี้อาจจะมีปัญหาเรื่องของแรงงานนี่เราก็เห็นใจนะครับว่าหลังจากที่ โรงงานเองอยากที่จะผลิตเพิ่มขึ้น นะฮะแต่ว่าแรงงานขาดแคลน นะฮะเพราะแรงงานไม่สามารถที่จะเข้ามาได้ในช่วงปัญหาในเรื่องของโควิดตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นถามว่าใครจะไปคุยคิดว่าทุกฝ่ายคงจะต้อง ร่วม เขาเรียกว่าร่วมปรึกษาหารือกันนะฮะโดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเราต้องมาคุยกันว่าถ้ามีปัญหาเรื่องแรงงานภาครัฐจะช่วยเหลือได้ยังไงถ้าเกิดว่าโรงงานสามารถผลิตเพิ่มขึ้นได้
ครับ
แต่ถึงยังไงก็ตามเนี่ยนะฮะคือข้อมูลตัวเลขที่เราออกมาค่อนข้างจะชัดเจนว่ามันมีสับปะรดที่น่าจะเหลือเกินกว่าที่โรงงานจะทำได้ถึงแม้ว่ามีโรงงานเขาถึงแม้ว่าจะมี แรงงานเข้ามานะฮะแต่ว่าผลิตไปแล้ว ของมัน มีเยอะนะฮะคือตลาดมันหดตัวลงไป เราจะเอาไปขายที่ไหนถ้าเราเอาออกไปขายแล้วไปขาย ทุ่มราคาหรือขายราคาที่ต่ำการขายราคาที่ต่ำก็ไม่ได้หมายความว่าจะดีนะฮะ
อืม
คือก็ทำให้ตลาดมีการชะลอการซื้อสินค้าแล้วก็จะส่งผลกลับมาสู่เกษตรกรหรือระยะยาวเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบเสีย
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมาวางกันว่า คือภาครัฐเองเนี่ย ถ้ามันเกินจริงๆภาครัฐจะเอาไปไหนจะแก้ไขปัญหาอย่างไรหรือแรงงานขาดแคลนก็จะช่วยเหลือแรงงานอย่างไรนะแล้วถึงมาพูดคุยกันถ้าเกิดมีมาตรการเข้ามาสนับสนุนนะ
ครับ
ในส่วนของโรงงานหรือช่วยเหลือโรงงานได้รายได้สร้างความมั่นใจให้กับทุกฝ่ายได้ผมเชื่อว่าการร้องขอที่จะให้พยุงราคาอยู่ระดับที่ไม่ต่ำกว่า ต้นทุนของเกษตรกรอย่างที่ผมบอกว่าสมมติว่าอยู่ที่5 บาทอย่างเงี้ยนะฮะครับ
อืม5 บาทนี่อยู่ได้แน่นะฮะเกษตรกรอยู่ได้แน่นอนใช่ไหม
คือ5 บาทนี่มันเป็นราคาของต้นทุนนะครับ
อืม
จริงๆแล้วอย่างที่ผมร้องขอว่าถ้าเป็นไปได้เราบวกสักจากต้นทุนบวกไปประมาณสัก
อ๋อ
3-40% ว่าอยู่ที่7 บาท
อืม
นะฮะ ผมยกตัวอย่าง มีโรงงาน ผู้แปรรูปสับปะรดกระป๋องบางรายเนี่ยนะฮะเขาก็มีการทำสัญญาซื้อขายล่วงหน้ากับเกษตรกรไว้ ราคาประกันอยู่ที่7 บาทอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นราคาประกันระดับนี้เนี่ยก็ผมว่ามันก็ไม่ได้สูงจนเกินไป
ค่ะ อือฮึ
นะฮะแล้วก็ไม่ได้ว่าจะต่ำจนเกินไปคือทุกฝ่ายเนี่ยก็คือจะอยู่ด้วยกันได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องทำของที่มีคุณภาพให้กับทางโรงงานอะไรลักษณะอย่างนี้ครับ
ค่ะ
อ๋อก็ฟังดูแล้วก็จะมีเกษตรกรอยู่สองกลุ่มคือกลุ่มแรกก็จะมีโควต้าโรงงานอยู่แล้วก็คงไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ส่วนใหญ่โรงงานก็จะรับซื้อจากที่ทำสัญญากันไว้ใช่ไหมฮะแต่กลุ่มเกษตรกรที่ทำ ไม่ได้ทำเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการต่อรองเรื่องการตลาดใช่ไหมครับ
คือเกษตรกรกลุ่มที่ทำเนี่ยมีอยู่แค่ เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะกับโรงงานที่มีโครงการลักษณะนี้เกิดขึ้น
อ๋อ
แต่ 80-90% นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าก็เดือดร้อนแน่นอนว่าส่วนใหญ่แล้ว โรงงานแต่ละโรงเนี่ยนะฮะก็ซื้อกันไปตามราคาของ วันนี้ถ้าโรงนี้ลงโรงนี้ก็ลงตามกันมา
ครับ
เพราะว่าทุกคนเนี่ยไม่ลง มันเหมือนกับว่าไปขายในตลาดเดียวกันก็ต้องไปแข่งขันกันเพราะฉะนั้น เมื่อลงมาจนถึงจุดที่มันต่ำกว่าต้นทุนอย่างนี้เนี่ยอันนี้แน่นอนครับถามว่า
อืม
ประการแรกก็คือเดือดร้อนทั้งเรื่องราคาประการที่สองก็คือ
อืม
ในแง่ของปริมาณที่โรงงานเขาบอกว่าตลาดเนี่ยมันหดลงไปอย่างเงี้ย
อืม
นะฮะคือเขาไม่สามารถรับซื้อผลผลิตได้ทั้งหมดคือเราปลูกเท่าเดิมเนี่ยแหละครับผลผลิตเราเท่าเดิมเนี่ยเผลอๆน้อยลงกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ว่าตลาดมันหดตัวลงไปเยอะ
อืม
เมื่อตลาดหดตัวลงไปเยอะปุ๊บเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นประเด็นว่า ของที่เราปลูกเนี่ยนะฮะเราจะเอาไปไหน
อืม
ถ้าจะพูดย้อนกลับไปก็เหมือนกับว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราไม่ได้มีการวางแผนเราไม่ได้มีการให้ข้อมูล ให้กับพี่น้องเกษตรกร ยกตัวอย่างเช่นว่าอย่างช่วง ปีที่ผ่านมาเนี่ย นะฮะในช่วงของ ราคาสับปะรดที่ขึ้นไปถึง15 บาท 14-15 บาทเนี่ยพี่น้องเกษตรกรก็หลงเข้าใจว่าตลาดดี
อืม
นะฮะเพราะว่าโรงงานซื้อไปในราคาที่15 บาทก็ทุกคนก็ปลูกทุกคนก็บำรุง
อือฮึ
นะฮะก็ลงทุนกันค่อนข้างที่จะเยอะพอว่าถึงเวลาเก็บเกี่ยว ราคามาอยู่ที่4 บาท 5 บาทอย่างเงี้ยทุกคนก็ค่อนข้างจะ แน่นอนนะครับเดือดร้อนเพราะเราไม่ได้มีการส่งสัญญาหรือการวางแผนหรือการให้ข้อมูลร่วมกัน
ครับ อืม
ต่างคนก็คือต่างปลูกต่างคนก็ต่างซื้อแล้วสุดท้ายโรงงานที่ซื้อไปในราคาที่15 บาทโรงงานเองก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีกำไรเยอะ นะฮะเพราะวันนี้เนี่ยโรงงาน
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้ขายในตลาดโลกเพียงรายเดียวเรามีส่วนแบ่งการตลาด เขาเรียกว่าครึ่งหนึ่งก็จริงแต่ว่าเราก็ยังมีอินโดมีฟิลิปปินส์ที่เป็นคู่แข่งตามๆมาเขาไปขายถูกกว่าเมื่อเขาไปขายถูกกว่าตลาดเราก็ถูก
ครับ
แย่งชิงตลาดออกไปลักษณะอย่างนี้ครับ
ครับพูดง่ายๆว่าก่อนหน้าเราก็ขาดการควบคุมการผลิตที่ดีที่เหมาะสมกับเรื่องการตลาดนะมันก็ทำให้ปัญหาอย่างนี้มันเกิดซ้ำซากมาหลายปีเหมือนกันนะต้องยอมรับว่ามันเกิดปัญหาซ้ำซากหลายปี แต่ปีนี้รู้สึกว่ามันจะมีปัจจัยเรื่องโควิดเข้ามา ก็จะหนัก กว่าปีก่อนๆด้วยซ้ำใช่ไหมฮะ
ใช่เราเป็นสินค้าที่ส่งออกครับเราพึ่งพาตลาด
อ่า
ในต่างประเทศ แล้วก็ปีนี้เราก็เห็นว่าในเรื่องของการส่งออกเราก็ ค่อนข้างจะลดลงไป
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่ได้มีการวางแผนบริหาร ข้อมูลเนี่ยนะครับ
อืม
แล้วก็เอาข้อมูลมาใช้เกิดประโยชน์อย่างเงี้ยอันนี้คือต้องยอมรับนะว่าหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็คือต้องมีการวางแผนร่วมกัน
ครับ
ต้องให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องเกษตรกร ก็เหมือนกับพืชได้หลายชนิดอย่างเงี้ยอย่างผมยกตัวอย่างข้าวเงี้ยพอราคาดีเราก็ น้ำดีราคาดีเราก็คิดว่าตลาด นะฮะบางช่วงดีเราก็หลงปลูกกันไปพอปลูกไปสุดท้ายนะตลาดเขารับได้แค่นี้แล้วสุดท้ายนี่ก็คือปัญหาก็กลับมานะฮะเหมือนการสับปะรดเนี่ยจริงๆแล้วบริหารจัดการง่ายกว่าในเรื่องของข้าวโดยซ้ำไป
อืม ครับซ้ำซากเหมือนเดิม
อืม
นะแต่ว่าเราขาดการ
อืม
เหลียวแลขาดการบริหารจัดการนะครับ
วางแผนอืม
ครับยัง เอาละปัญหาที่มันซ้ำซากเนี่ยแต่ปัญหาณวันนี้เนี่ยดูแล้วมันจะเกินอำนาจของจังหวัดไหมฮะจะต้องส่งขึ้นเหนือไหมฮะดูแล้ว คุณอานนท์ครับ
คือถ้าในมุมมองผมว่าจริงๆแล้ว
อ่า
วันนี้เนี่ยนะฮะก็จังหวัดก็คงน่าจะมีการ พูดคุยกันเพื่อสรุปข้อมูลที่มีความชัดเจน
อืม
นะประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น นะฮะ
ครับ
ในฝั่งของเกษตรกรก็ดีหรือในฝั่งของโรงงานก็ดีแล้วก็สิ่งที่ ต้องการให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะ1 2 3ต่างๆเนี่ยก็คงจะต้องนำสู่ในส่วนกลางนะโดยเฉพาะในเรื่องของบอร์ดสับปะรดเนี่ยนะฮะก็คงจะต้องมีการประชุมเพื่อกำหนดมาตรการคิดว่า ตรงนี้ลำพังจังหวัดประจวบเองเนี่ยนะฮะก็จริงอยู่ฮะวันนี้ปัญหามันเริ่มเกิดขึ้นแล้วนะก็อาจจะรับมือได้ในระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ
อืมครับ
จังหวัดอื่นๆนี่ก็ปลูกสับปะรดเขามีปัญหาเหมือนเราเรามีการคุยกันไหมคะ
ยังไงนะครับโทษนะครับผมไม่ค่อยได้ยินนะ
หมายถึงว่าจังหวัด ค่ะจังหวัดอื่นๆที่เขาก็ปลูกสับปะรดเหมือนกันเนี่ยถึงอาจจะไม่เยอะเท่าเราแต่คิดว่าพอราคาตกต่ำก็คงจะได้รับผลกระทบเหมือนกันแนวทาง
เหมือนกัน
มีการเคยคุยกันไหมคะในระหว่าง จังหวัดนะคะ
อ๋อจริงๆแล้วในส่วนของตัวเกษตรกรเองเนี่ยก็มีการเชื่อมโยงกันทั้งประเทศอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าในส่วนของจังหวัดอื่นเนี่ยในส่วนของภาครัฐเนี่ยก็ผมยกตัวอย่างอย่างระยองเนี่ย นะก็ได้มีการประชุมไปก่อนหน้านี้แล้วนะก็มีการเตรียม มาตรการวางแผน รองรับนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วตอนที่เขาประชุมตอนนั้นราคาก็ยังอยู่ราคาที่สูงกว่าต้นทุน นะฮะซึ่งก็มีการเป็นห่วงว่า ราคาจะลงมาแล้วก็มีความเป็นห่วงว่า ปริมาณที่มันออกมาเยอะเนี่ยจะเอาไปไหนอันนี้คือทางระยองเขาก็มีการประชุมกันไป นะซึ่งของเราเองค่อนข้างจะช้าไปนิดหนึ่งนะซึ่งของเราถือว่าเป็นจังหวัดที่เป็นหลักในเรื่องของการปลูกพืชตัวนี้อยู่ครับ
ครับ คือดูๆแล้วเนี่ยถ้าข้อสรุปออกมาก็ไม่น่าจะเกินในเรื่องของการจะต้องไปส่งเสริมเรื่องการตลาดให้มีการส่งออกให้มากขึ้นหรือไม่ก็ การแปรรูปการใช้ภายในประเทศในช่องทางอื่นๆนะฮะอันนี้ก็คงจะได้ ในสัดส่วนที่ไม่มากนักมั้งฟังดูแล้วเนี่ยฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปัญหาที่สับปะรดมันจะเน่าเนี่ยมันสำคัญมันไม่เหมือนสินค้าอย่างอื่นใช่ไหมคุณอานนท์
ครับ
สับปะรด
คือจริงๆอย่างที่
อ่า
คุณเฉลียวพูดถึงนะครับว่าวันนี้ถ้าเราจะไปส่งเสริมเรื่องตลาดช่องทางตลาดใหม่ๆเนี่ย
อ่า ครับ อ่า
คือในอดีตที่ผ่านมาเรามีปัญหาเนี่ยเราก็จะพูดถึงว่า
อืม
เราต้องการที่จะไปทำตลาดขยายตลาดจริงๆแล้ววันนี้ตลาดแทบจะไม่มีเหลือแล้ว
อืม อ่า
นะ
ครับ
เราต้องพูดกันตามตรงว่าตลาดที่ของสับปะรดที่ส่งมา30ปี
อืม
20ปี30 ปีก็คือพูดได้ง่ายว่าผู้ประกอบการเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเจาะตลาดออกไปจนค่อนข้างจะทั่ว
ไม่เพิ่มไม่ได้ ครับ
ทุกที่แล้วนะฮะในต่างประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะขยายเนี่ยก็คงจะยาก
ครับ
นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เราบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีแค่ประเทศไทยเรา
อืม
อือฮึ
คือ ผู้แข่งก็มีการส่งเข้าไปแล้วก็การแข่งขันของเขาก็ค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าเราเยอะ
ค่ะ
ครับ
นะแล้วส่วนตลาดภายในประเทศเนี่ยจริงๆแล้วเรามีผลไม้หลากหลายนะ
อือฮึ
อืม
เพราะฉะนั้นถามว่าเราจะมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามเนี่ยก็ค่อนข้างยากและสับปะรดก็เป็นผลไม้ที่ส่วนใหญ่นิยมทานผลสดอะเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะฮะที่มันสามารถที่จะเอาปริมาณออกจากในไร่ได้เยอะครับ
อือฮึ
แต่ว่าที่ผ่านมาก็ทำได้ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ ถ้าคุณอานนท์เป็นเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดเนี่ยคุณอานนท์จะทำยังไงครับตอนนี้
ครับ คือถามว่าจะทำยังไงก็คงต้องรอรับชะตากรรมอย่างเดียวก็รอความหวังว่าวันนี้เนี่ยนะฮะการแก้ไขปัญหานะฮะ
<laughs> คือ ครับ
ที่เข้าใจปัญหาเนื้อแท้ของปัญหาที่แท้จริงว่าคืออะไร
ครับ
นะผมไม่อยากให้ไปหลงประเด็นว่าวันนี้สับปะรดตกต่ำ
อ่า
นะเหมือนกับสื่อบางสื่อพาดหัวบอกว่าเกิดจากปัญหาขาดแคลนแรงงาน
อ่า
ซึ่งจริงอยู่ฮะมันอาจจะเกี่ยวข้องแต่ว่าผมว่ามันน่าจะคนละประเด็นกันนะไอ้การขาดแคลนก็คือการขาดแคลน
ครับ
นะฮะแต่ไอ้การที่จะซื้อราคาถูกเนี่ยราคาตกต่ำเนี่ยมันเป็นคนละประเด็นกัน
อ่า
นะฮะเพราะฉะนั้นถามว่าวันนี้ถ้า โรงงานนะซื้อได้แค่ เคยทำอยู่200ตัน
ครับ
นะแต่ว่าตลาดก็ยังเดินอยู่คุณก็ทำแค่100ตันแต่คุณไม่ได้หมายความคุณต้องไปซื้อในราคาที่ต่ำยกเว้นว่าถ้าตลาดเขามีปัญหาจริงๆ
ครับ
นะฮะคือพูดง่ายเราต้องไปขายแข่งกับประเทศอื่นแล้วเขาขายถูกเราก็ต้องขายถูกอันนี้เกษตรกรก็ต้องยอมรับสภาพของข้อเท็จจริงเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ได้มีการคุยกันเราก็ต้องรับฟังปัญหาทุกฝ่ายเหมือนกันว่าโรงงานเขามีปัญหาอะไร
อืม ครับ
นะแต่ที่เห็นที่ชัดๆคือเกษตรกรมีปัญหาแล้ว
อืม
คือของเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ย
ล้นตลาด
คือก็ต้องจริงๆแล้วแผงพ่อค้าคนกลางเราต้องเห็นใจกันเราอย่าไปบอกว่าเขากดนะเขาเป็นคนกลางในการรับซื้อ
อืม
เมื่อโรงงานเขาซื้อเสร็จเขาไปส่งโรงงาน แต่ถ้าโรงงานลงราคาต่อเนื่องทุกวันทุกวันเพราะการที่เขาจะไปซื้อราคายันเท่าโรงงานหรือต่างกับโรงงานเล็กน้อยไม่ได้
อืม
เพราะเขาเสี่ยงต่อการขาดทุนเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องซื้อราคาเผื่อ
ครับ
โรงงานลงและอีกอย่างหนึ่งปริมาณที่แผงรับซื้อเนี่ย บางทีได้ไม่เยอะนะฮะเพราะว่าโรงงานก็จำกัดแผงเหมือนกันว่าให้เข้าได้เท่านู้นเท่านี้นี่เกษตรกรเนี่ยก็ไปลุมส่งอยู่ที่แผงบ้างอะไรบ้างนะด้วยความที่คุ้นเคยกันด้วยความที่
อ่า
การรับซื้อผลผลิตที่ง่ายขึ้นอะไรต่างๆก็หลายๆสาเหตุอย่างนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องมองภาพตรงนี้ให้ชัดเจนนะแล้วสรุปเนี่ยผมอยากบอกว่า
ครับ
ถ้ามันเป็นส่วนเหลือจริงๆเนี่ยไอ้ส่วนต่างส่วนเหลือของสับปะรดที่โรงงานทำไม่ได้หรือตลาดรับไม่ได้เนี่ย เราต้องเอาส่วนนี้ นะฮะเสนอให้ส่วนกลางนะฮะคือเสนอให้รัฐบาลเนี่ยว่าจะบริหารจัดการยังไง
อืม อาจจะต้องใช้สตังค์เข้ามาด้วยซ้ำเผลอๆดูแล้วใช่ไหมฮะ
นะ
ส่วนกลาง
ก็ มันก็คง ถามว่ามันก็ดีกว่าที่เราจะไปจ่ายเหมือนกับ ชดเชยเป็น ไร่ละเท่านี้หรือชดเชยตอนที่เขาเกิดความเสียหายแล้ว
อืม
อือฮึ
นะถึงแม้ว่าวันนี้เราอาจจะต้องจ่ายเงินส่วนหนึ่ง นะฮะเพื่อแลกกับราคาของมูลค่าสมมติที่เคยทำเงินเข้าประเทศปี 30,000 ล้าน
เนี่ย
แต่ถ้าเราไม่ได้ยอมลงทุนในการแก้ปัญหาสัก10,000 ล้าน
อาจจะพัง
ราคาของผล ไม่ต้องถึง10,000 ล้านนะอาจจะใช้เงินระดับหนึ่ง นะฮะแต่ว่ามูลค่าของสับปะรดเนี่ยที่เราได้เงินจากต่างประเทศเนี่ยก็ยังคงอยู่
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ได้ทำมันอาจจะทำให้มูลค่าของสับปะรดที่เราจะขายได้เนี่ยอาจจะหดเหลือแค่10,000 ล้านก็ได้
พังทั้งระบบว่างั้น
นะอันนี้ถ้าเราคิดในหลักของเศรษฐศาสตร์นะครับ
เพราะนั้นวันเดี๋ยววันที่3นี่คงจะต้องเอาตัวเลขมาคุยกันให้ชัดนะฮะ ต้องเอาตัวเลขอะไรต่างๆมาคุยให้ชัดถ้าไม่ได้คุยบนพื้นฐานของตัวเลข
ครับ
ก็คงจะไม่จบนะฮะ
ก็จะวางแผนกันไม่ถูก
วางแผนกันไม่ถูกว่าเอ๊ะมันผลิตเท่าไรราคายังไงแบบไหนส่งออกเท่าไรอะไรเงี้ยมันต้องมีตัวเลขที่ชัดแล้วก็ นะฮะ ต้องคุยกันให้ชัดอีกครั้งหนึ่ง
ถูกนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยคือพี่น้องเกษตรกรน่ะคือพูดง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะขาดข้อมูล
อืม
นะว่าความต้องการของโรงงานหรือความต้องการของตลาดจริงอยู่ไม่มีใครรู้ตลาดล่วงหน้าแต่อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีข้อมูลในระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าปล่อยมันสเปะสปะออกไป
อ่า
ฉะนั้นไอ้เรื่องการแก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้นอันนี้คือเป็นระยะสั้นแต่จริงระยะยาวเนี่ยคือเราเป็นห่วงมากเพราะว่าปัญหาซ้ำซากลักษณะที่เราคุยกันทุกปีหรือ
ค่ะ อืม
หลายๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้มีการวางแผนระยะยาวกันอย่างจริงจัง
ค่ะ อืม
อาจจะมีแต่ว่าไม่ได้ ลงมือกันอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาที่ต่อนะครับ
อืม
ครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้มันก็ต้องทำอะไรก็การตลาดต้องนำการผลิตนะเนี่ย
อ่า ต้อง นำนะฮะบางที
ค่ะ คิด
คือเราก็พูดว่าการตลาดนำการผลิตนะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ถามว่าวันนี้เนี่ยคือข้อมูลด้านการตลาดเราไม่มีอ่ะ
บางที
ส่วนใหญ่
อืม
มัน
เราก็จะมุ่งผลิตเพราะว่าเรามีความเหมาะสม
อืม
อ่า
ในเรื่องของการผลิตอยู่ประจวบเราเรื่องสับปะรดนะครับ
ค่ะ
บางครั้งก็ผันผวนนะตลาดแล้วก็ไม่ค่อยแน่นอนอะไรต่างๆด้วยนะสินค้าการเกษตร
ค่ะ
เอาละครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็โอ้โหได้ข้อมูลอยู่พอสมควรนะฮะเดี๋ยววันที่หลังวันที่3แล้วก็คงจะได้
ติดตาม
ติดตามแล้วถ้ามีโอกาสก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์คุณอานนท์อีกสักรอบหนึ่งนะครับในเรื่องนี้
หลังจากประชุมแล้วเป็นยังไงได้ข้อสรุปที่พึงพอใจหรือเปล่า
ครับครับ
ครับ
หรืออาจจะต้องแบบ
ครับ
แก้หักดิบก็คือในเมื่อสับปะรดมีปัญหาก็ถ้าเปลี่ยนไม่ต้องปลูกสับปะรดเปลี่ยนพืชอย่างอื่นที่ไม่เป็นพืชเศรษฐกิจก็อาจจะต้องมีข้อคิดนะ
เดี๋ยววันที่ 3 จะคุยปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิด
ค่ะ
นะไอ้ระยะยาวเดี๋ยวว่ากันอีกชั้นหนึ่งเอาละครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับคุณอานนท์ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณอานนท์ค่ะ
ครับ
ครับครับขอบคุณเช่นกันครับคุณตุลาคุณเฉลียวครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณ
ครับสวัสดีครับ